สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พี่บอยมีความภูมิใจเหลือเกินที่จะ เปิดตัว เพจ ส่วนตัวนะคะที่ใช้ชื่อว่า Boy Entertain อย่างเป็นทางการ ตลอด 4 เดือนที่ผ่านมาที่พี่บอยเปิดเพจนี้แล้วก็ทำอย่างจริงจังมาตลอดเนี่ย ก็คงจะเห็นแล้วว่ามีหลากหลายมิติที่น่าสนใจเหลือเกินสำหรับเรื่องราวที่พี่บอยจะนำเสนอไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการท่องเที่ยว การกิน การพูดคุย เรื่องราวในวงการบันเทิง รวมไปจนถึงเรื่องราวของวอลเลย์บอลนะคะ นี่คืออาชีพที่พี่บอยจะเริ่มต้นทำอย่างเป็นทางการ หลังจากก่อนหน้านี้ตลอด 25 ปีพี่บอยเป็นลูกจ้างในฐานะนักข่าวบันเทิงในสังกัด เริ่มต้นที่บริษัทอสมทจำกัดมหาชน แล้วก็ย้ายมาที่ช่องวัน 31 นะคะ 1 ตุลาคมจากนี้ไป จะเป็นห่วงเวลาที่พี่บอยจะทำอาชีพอิสระ หลายๆคนอาจจะมีคำถามเนาะว่าทำไมพี่บอยถึง ไม่ทำธุรกิจเป็นลูกจ้างแบบเดิม หลายๆอย่างเปลี่ยนไปเนาะบริบททางสังคมพฤติกรรมของคนที่ติดตามข้อมูลข่าวสารเปลี่ยนไปรวมไปจนถึงตัวแม่บอยเองก็อยู่ในจุดที่ไม่พร้อมที่จะทำงานหนักแบบเก่าหลายๆคนก็ถามแหละว่าทำไมพี่บอยลาออกทำไมพี่บอยไม่ทำรายการทีวีพี่บอยว่าตอนนี้บริบทแล้วก็พฤติกรรมการเปิดรับสื่อของคนไทยเปลี่ยนไป คนไทยอยู่ตรงไหนเยอะพี่บอยขออนุญาต นำเสนอเนื้อหาอยู่ตรงนั้น ถ้าพูดกันชัดๆก็คือวันนี้คนไม่ดูทีวีแล้วนะคะ ก็ดูแหละแต่ดูน้อยลงก็ดูโซเชียลเยอะขึ้นดูแบบนี้แบบที่ทุกคนดูผ่าน IG ผ่าน Facebook ผ่าน TikTok ผ่าน YouTube พี่บอยก็อยู่ตรงนี้นะคะทำคอนเทนต์ตรงนี้บางคอนเทนต์น่าดีใจนะคะ มีคนดู2 ล้านอย่างเงี้ย เนี่ยทำเพจมา4 เดือนอย่างจริงจังนะคะมีคนดูคลิป พี่บอยเนี่ยทะลุล้านเนี่ย หลายสิบคลิปมากก็ดีใจนะดีใจแล้วก็วันนี้ขออนุญาตเป็นวันแรกที่จะใช้คำว่า Boy Entertain พี่บอยตั้งใจจะ ทำเรื่องราวในเพจนี้ในคอนเซ็ปต์เพจที่รื่นเริงเพื่อชีวิตที่รื่นรมย์ แม่บอกมาเถอะเธอฉันอยู่กับหมวยสุภาพร มาแล้วเธอกุ้งลายเสือ มาจากกรุงเทพถึงอยุธยาขากลับไม่ได้ค่ะไม่รู้กลับทางไหน
พี่บอยนี่ก็เป็นลูกครึ่งฟิลิปปินส์
ไม่ แต่มีแฟนเป็นฟิลิปปินส์แต่หาไม่ได้
อ้าว
โลกใบนี้มันมีมิติที่มันเลวร้ายกว่าที่เราคิดหลายๆมุมเนาะพี่บอยป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ย่ำแย่นะคะพูดตรงไปตรงมา แบบไม่ปิดบังเลยก็คือหลายๆครั้งที่พี่บอยก็ศึกษาวิธีการจบชีวิตตัวเอง จากโรคซึมเศร้าเนาะพี่บอยขออนุญาตไม่พูดถึงเรื่องนี้ละกันช่วงนี้อยู่ในช่วงของการรักษาผลการรักษาก็เริ่มดีขึ้นนะตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยร่างกายและจิตใจมันไม่ปกติจากหลายๆเรื่องหลายๆปัจจัยที่ประกอบกันเดินทางมาถึงเดือน10เนาะ1ตุลาคมวันนี้ก็ พี่บอยก็จะ ใช้จุดเริ่มต้นวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นใหม่จะทิ้งเรื่องราวที่มันไม่ค่อยจะดีในอดีตทิ้งไปนะคะแล้วก็ คุณหมอพูดว่าอยากให้ลืมเรื่องเก่าๆที่มันอยู่ในหัวใจ ไปให้หมด พี่บอยก็จะพยายามทำมันให้ได้แล้วก็จะเริ่มต้น <laughs> เพจนะคะ บอยเอ็นเตอร์เทนด้วย ตัวเองนะคะแล้วก็จะ นำเสนอเรื่องราวที่สนุกแล้วกันนะคะ วันนี้ Facebook พี่บอยขอบคุณนะคะ ประมาณ 70,000 คนที่เป็น follower ติดตามกันแล้วก็ขอบคุณ 4 เดือน ใน 28.6 ล้านนาทีที่ชมกัน เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยมีคนหมุนเวียน มาดูงานของพี่บอยประมาณ 11.2 ล้านคนนะคะก็เป็นสถิติที่ ไม่น่าเชื่อว่าโอ้โหมันสุดยอดมากเลยนะคะ ทุกๆเดือน จำนวนการเติบโตมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆเลยนะจนถึงวันนี้ที่พี่บอยคุยกับทุกท่านเนี่ยดูสถิติล่าสุด ทาง Facebook นะคะ 11.2 ล้าน reach พี่บอยจะเริ่มต้นวันนี้ ใน YouTube และจะทำ TikTok เพราะฉะนั้นหลายๆโซเชียล ทุกท่านติดตามได้นะคะเป็นกำลังใจให้พี่บอยด้วย พี่บอยก็ยังคงทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสารเป็นคนทำคอนเทนต์ให้กับทุกท่าน ในแง่มุม ที่พี่บอยถนัดในมิติที่พี่บอยคิดว่าเหมาะสมแล้วก็จะพยายามยึดมั่นเนาะ ในความเชื่อมั่นของหลายๆท่านที่อยากจะฟังเรื่องราวจากปากพี่บอยว่าจะเป็นเรื่องราวในวงการบันเทิงเองนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็คงจะพาทุกท่าน สนุกไปกับมิติของการกินพี่บอยก็เอาไปกินหลายๆที่ช่วยเหลือสตรีทฟู้ด ไปช่วยเปิดร้านอร่อยข้างทาง ดีใจเหลือเกินที่บางร้าน ขายไม่ดีแต่พอพี่บอยไปแนะนำไปรีวิวปรากฏขายดิบขายดีนะคะไปคุยกับเจ๊ๆในต่างจังหวัดไปคุยกับแม่ค้าแม่ขายในต่างจังหวัดแล้ว เขามีความสุขเขารู้จักพี่บอยนะพี่บอยก็มีความสุขเขาก็มีความสุขที่เราไปกินอาหารเขาหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวบางแหล่งที่ มีเรื่องราวที่น่าสนใจพี่บอยก็จะนำเสนอ นะคะแต่ยอดเหล่านี้กระแสการติดตามเหล่านี้ ทำให้ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา พี่บอยมีอาการโรคซึมเศร้าที่ดีขึ้นและ อยากจะมีลมหายใจในวันพรุ่งนี้เพราะพวกคุณจริงๆค่ะ สุดท้ายจริงๆพี่บอยขอบคุณทุกๆโอกาสนะคะ ที่เข้ามาพี่บอยซาบซึ้งหัวใจสำหรับหลายๆท่านที่ ทักทายกันเข้ามาใช้คำว่าแฟนคลับพี่บอยเจอกันตามห้างตามศูนย์การค้าหรือสถานที่ท่องเที่ยวในต่างจังหวัด ก็ทักว่าเป็นแฟนคลับพี่บอยทุกคนก็พูดทักทายพี่บอยว่าเดี๋ยวนี้ติดตามพี่บอยผ่านช่องทางโซเชียลเนาะ ก็ดีใจอะค่ะดีใจที่ เป็นน้องใหม่ในแวดวงอินฟลูเอนเซอร์หรือว่า KOL แต่ว่าก็มีคนทักทายจำกันได้แล้วนะคะ ขอบคุณที่ ส่งกำลังใจมาให้ ขอบคุณที่ โอบอุ้มพี่บอยขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนเนาะขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเพราะคงเอ่ยไม่หมดมันเยอะเหลือเกิน ที่เป็นห่วงเป็นใยบอยเนาะ ขอบคุณจริงๆนะคะแล้วก็พวกคุณคือ คนที่ทำให้บอยมีชีวิตอยู่ ในวันที่เราตื่นมาแค่หายใจเราเหนื่อยในวันที่เราตื่นมาเราไม่อยาก เห็นโลกละ มันไม่ได้สดใสแบบเก่าแต่ทุกคน หลายๆคนที่อยู่รอบๆตัวให้กำลังใจบ่อยๆ แล้วเราจะต่อสู้เนาะ ความเป็นโรคซึมเศร้าหลายคนไม่เป็นก็คงไม่รู้ว่ามันไม่ง่ายสำหรับการที่จะมีลมหายใจในทุกๆวันนะคะ สุดท้ายพี่บอยขอบคุณครอบครัวนะขอบคุณน้องขอบคุณแม่ขอบคุณหลานขอบคุณทุกคนจริงๆที่ให้กำลังใจพี่บอยมาตลอดแล้วก็พี่บอยก็จะขอเริ่มต้นชีวิตใหม่ในวันนี้1ตุลาคม เมื่อวาน30กันยาเป็นวันสิ้นสุด การเป็นพนักงานประจำตลอดชีวิต25ปี ออกจากคอมฟอร์ตโซนมาสู่อิสระ มันอาจจะต้องต่อสู้เนาะหาเงินหาทองเลี้ยงตัวเองแต่ว่าก็คงจะมีความสุขมากขึ้นนี่คือของขวัญวันเกิดให้ตัวเองของพี่บอย30กันยายน เมื่อวานนี้ และวันนี้1ตุลา พี่บอยขอมีชีวิตใหม่ แล้วก็หวังว่าทุกท่านจะเมตตาให้กำลังใจแล้วก็อยู่กับพี่บอย เนาะอยู่ด้วยกันนะคะ ก็ติชมแนะนำ สั่งสอน หรือ ให้กำลังใจพี่บอยได้เหมือนเดิม ขอบคุณจริงๆนะคะ